อักษรภาพอียิปต์โบราณหรือที่เราเรียกกันว่า ฮีโรกลิฟิน ถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งในความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และความชำนาญทางศิลปะหัตถกรรม งานช่าง และการทำหนังสือของชาวอียิปต์โบราณ ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากๆ และสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ว่าพวกเขามีอำนาจและอิทธิพลต่อพิธีกรรม การดำรงชีวิตอยู่อย่างสูง สำหรับอักษรภาพอียิปต์โบราณเหล่านี้ เป็นภาพอักษรที่มักจะแกะสลักเรื่องราวขององค์ฟาโรห์ ราชวงศ์ การเมืองการปกครอง และเรื่องราวของศาสนาพิธีกรรม ซึ่งจะมีปรากฏให้เห็นอยู่ตามวิหาร และสิ่งก่อสร้างต่างๆทั้งหลาย โดยแต่ละภาพจะสื่อความหมายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งนี่เองจึงเป็นการทำให้ค้นพบครั้งแรกๆ และสร้างความมึนงงให้กับนักสำรวจอยู่ไม่น้อย